เรียงประโยคในภาษาจีนยากมากเลยทำยังไงดีคะก็มาฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเรียงประโยคนี้กันดูค่ะ Poppy Yang เราซื้อได้โพสต์ไว้ที่แฟนเพจแล้วนะคะ沙发在抱枕上มีอยู่ 4คำมาเรียงประโยคให้ถูกต้องคำแรกคือคำว่า沙发沙发แปลว่าโซฟา在คืออยู่ที่หรือที่抱枕อันนี้คือหมอนกอดหมอนข้าง คือคำว่าเป้าเนี่ยแปลว่ากอดเจินก็คือหมอนดังนั้นเนี่ยพอรวมกันเป้าเจินคือหมอนที่เอาไว้กอดเวลาที่เรานอนนั่นเองก็คือแบบหมอนข้างเนี่ยค่ะส่วนคำว่า上ตัวนี้ออกเสียงเบาใช้บอกตำแหน่งแปลว่าด้านบนนั่นเองนักเรียนลองมาเรียงประโยคให้ถูกต้องกันดูค่ะให้เวลา3วินาที3秒一二三答案是คำตอบที่ถูกต้องก็คือ抱枕在沙发上抱枕在沙发上ก็คือหมอนข้างหรือหมอนกอดเนี่ยมันอยู่บนโซฟานั่นเองค่ะดังนั้นเวลาที่เราอยากจะบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็ให้เอาสิ่งนั้นวางไว้ด้านหน้าคำว่า在什么什么上นะคะอย่างถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นลูกแมวอยู่บนโซฟาเราก็เอาคำว่า小猫小猫มาแทนที่抱枕ที่แปลว่าหมอนข้างก็จะเป็น小猫在沙发上小猫在沙发上ลูกแมวอยู่บนโซฟาหรือจะเปลี่ยนเป็นหนังสืออยู่บนโซฟาก็ได้หนังสือคืออะไรหนังสือคือ书书แปลว่าหนังสือลองเอาคำว่า书มาแต่งประโยคเลยค่ะดูซิจะต้องพูดยังไงหนังสืออยู่บนโซฟาพิมพ์คำตอบไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วมาดูเฉลย EP หน้าค่ะอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์แบ่งปันกันด้วยนะคะ